สวัสดีครับ แถวนี้น้องหมาหลายหลายครับ ทำไมไม่กล้ากินล่ะลูก ฮะ โอ้ย เอาไก่มาให้เพิ่น เพิ่นเป็นย่านๆ จังได๋นะครับ ย่านเนาะ เอา มันใหญ่ไปบ่ เอาทางโน้น เอา เอาคือย่านเนาะ โดนไล่ตีเหรอ ไม่ค่อยกล้ากินเท่าไหร่ ออกป่าเลย อาจจะเคยโดนจับโดนตีเนาะ โอ้ บ่ได้ผลครับ เดี๋ยวไปเอาใหม่ เอาใหม่ครับผม บ่กิน บ่กิน